บรรยากาศภาพรวมเพื่อนๆก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนครับแล้วก็มีช่วยกันบ้างแล้วก็อุปสรรคนิดหน่อยก็ช่วยๆกันทำไปฮะเหมือนมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่าครับไม่ใช่มาแข่งขันวันนี้ที่ผมตั้งเป้าไว้ก็คือขึ้นรูปดินเหนียวไว้เสร็จก็คือก็ตามเป้าครับไอ้วันพรุ่งนี้กับวันถัดไปผมก็จะปล่อยให้ดินแห้งแล้วก็รอ ทำทำพื้นหลังรอไว้ก็มีโอกาสแตกเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งของดินอยู่แล้วครับใช่ครับก็คืออีกขั้นตอนนึงก็คือรอแห้งเสร็จแล้วเราก็เอาไปเผาครับผมก็จะยกเตาเผามาที่นี่เลยเผาตรงลานจอดรถข้างล่างครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ประถมนิเทศคราวที่แล้วครับก็พอรู้ว่าโจทย์มันทำอะไรแล้วก็แบบไปทำสเก็ตมาคร่าวๆล่วงหน้าลงแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์ซื้อมาตุนไว้ก่อนนะครับว่ามันเราอยู่สิบวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบอยู่ในนี้ตลอดอาจจะแบบไม่สะดวกในการเข้าๆออกๆเท่าไหร่ก็เลยจัดทีเดียวไปเลยสำหรับตัวผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับอาจจะไม่เหมือนเพื่อนที่แบบว่าต้องทาเกสโซ่รองพื้นอะไรเพราะว่ามันเป็นผ้าดิบมันอาจจะ paint ยากเวลาแบบ paint เรียบๆแต่ของผมเป็น paint แบบเอ่อนูนๆเหมือนโบกปูนนะครับมันเลยแบบไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ทำได้เรื่อยๆอุปสรรคสำหรับการทำงานก็น่าจะเรื่องความเย็นนะครับที่ทำให้สีแห้งช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะซื้อพัดลมหรือเอาไดร์มาเป่าให้มันเร็วขึ้น
งานของเพื่อนแต่ละคนก็เราเห็นมีหลากหลายเทคนิคแล้วก็เราได้เห็นแนวงานเพื่อนค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีทั้งงานแบบลายไทยงาน paint ก็รู้สึกว่าแต่ละคนก็ทำเต็มที่ของตัวเองที่สุดค่ะอ่าเป็นเทคนิคสื่อผสมเย็บปักบนกระสอบป่านค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระสอบป่านมือสองนะคะที่หนูซื้อมาจะเป็นลักษณะที่ผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะก็นำมาใช้เทคนิคในกระบวนการเย็บปักค่ะวันนี้เป้าหมายก็รู้สึกว่าพลาดไปนิดนึงค่ะเพราะว่าเย็บมือมันก็เลยค่อนข้างที่จะช้าก็เลยต้องวางแผน ในเรื่องของการใช้เวลาสปีดในการเย็บ
วันนี้ก็เหมือนเริ่มมีการวางแผนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆ ก็เดินไปดูเพื่อนบ้าง แล้วก็มาทำงานตัวเองบ้าง ตอนนี้ก็ตามเป้าไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพรุ่งนี้หนูก็คิดว่า ทำลงดินค่ะ แต่ถ้ามันไม่แข็งแรงก็ว่าจะเพิ่มโครงมันอีกค่ะ สำหรับปัญหานี้ก็น่าจะเป็นเรื่องโครงที่ให้มันแข็งแรง
การวางแผนในการทำงานชิ้นนี้ก็คืออ่าจะมีระบบในเรื่องของการอ่าทำ background ทำวางโครงสร้างค่าน้ำหนักแล้วก็ไล่ template สีรวมไปถึงการปรับค่าแสงสีให้มันมีค่ามวลน้ำหนักมากยิ่งขึ้นครับตอนนี้ก็คือวางเรื่องของโครงสร้างครับว่าโครงสร้างที่ผมจะต้องการในการทำงานชิ้นนี้ก็คือเป็นโครงสร้างให้ให้มันรู้สึกเรื่องของการผันเปลี่ยนจากอดีตสู่ปัจจุบันในเรื่องของบริบทสังคมการอยู่ร่วมกันในสังคมครับ ก็รู้สึกว่าองค์รวมทุกอย่างก็อยู่แบบกลางๆก็ถือว่าโอเคสำหรับผมผมรู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศของครอบครัวครับมันรู้สึกอบอุ่นมาก